ยาอยู่
ดีขึ้นแล้ว ตรงนี้มันยุบแล้ว
ยุบแล้ว ช มันบวมเลยเหรอคะ?
ยุบครับ เลยให้เขาตัดผมให้เลยวันนี้
เออดี ๆ จะได้เห็น แบบมันไม่เกาะ ต่อไปมันแบบไม่มีผมอะ
ครับมันไม่ก่อเพราะว่ามะรืนนี้ก็เข้าป่าอยู่
ไม่มีแป้งโรยหมัดอะไรมั่งอะ
ใช้ไม่ได้ครับ
ใช้ไม่ได้เหรอคะเอาไม่อยู่เหรอคะ?
ไม่ได้ไม่ได้เอาไม่อยู่ต้องพวกซอฟต์เวร์อะไรพวกเนี้ย
อยู่ไหม?
อยู่ครับที่เคยใช้
อืม โอ้โฮ เห็นหน้าตรง
คันสุด รถปิกอัพ
อา เขากางหูแล้วอะ
ทะเบียนสองทอพุเท่าจอจานหนึ่งแปดเก้ากรุงเทพ รถปิกอัพทะเบียนสองทอพุเท่าจอจานหนึ่งแปดเก้ากรุงเทพ
อยู่ครับที่เคยใช้
อืม
พด่านตรวจว่าสอง
โอ้โฮ เห็นหน้าตรง
คันสุด รถปิกอัพ
อา เขากางหูแล้วอะ
ทะเบียนสองทอพุเท่าจอจานหนึ่งแปดเก้ากรุงเทพ รถปิกอัพทะเบียนสองทอพุเท่าจอจานหนึ่งแปดเก้ากรุงเทพ